กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JACOB SPINNER อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะอยู่ในเกม Mahjong X นั่นเอง นะครับค่าย Pragmatic Play อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้ทำการ Challenge ใหม่พกทุนมาที่ 42,000 ครับวันนี้จะจัดไม้ละ 10,000 แล้วกันนะสัก 4 ไม้ไม้ละ 10,000 สัก 4 ไม้ อุ้ยอย่าบอกโอ้โหอีกตัวเดียวเกือบเข้าโบนัสให้ท่านผู้ชม ปกติเคยเล่นแต่ Mahjong PG วันนี้เรามาจัด Mahjong X ของ Pragmatic บ้างแล้วกันนะฮะ 1,500 บาทไม้แรกดูซิว่าจะเกลือหรือเปล่า วันนี้เรามีงบมา 4 ไม้ครับท่านผู้ชมไม้แรกเปิดแรกได้ดีก็ ปิดเลยครับ อุ้ย combo ดีอยู่นะอุ้ย combo ดีอ่ะท่านผู้ชม คูณ 5 ไป ไม้แรกโอ้โหคูณ 6 คูณ 12โอ้โหสวยครับ สวยครับตัวคูณก็ดีครับวันนี้ แต่ว่าจ่ายน้อยนะท่านผู้ชม ตัวคูณมาดีแต่ว่าจ่ายน้อยครับ แบบแตกเกือบเต็มหน้าได้ตัวถูกเฉย ไม่มีตัวแพงๆแล้วท่านผู้ชม ได้คูณ 11 มาครับ สะสมไปสัก200ไป300สวยงามได้ตัวคูณไป คูณ 13คูณ 19แบบนี้เน้นๆครับ 6,000 ครับท่านผู้ชม เปิดแรกถือว่ากำไรครับ กำไรแล้วฮะเปิดแรก กำไรครับท่านผู้ชม ไปอีกขอตัวคูณมาอีก ขอตัวคูณไหลลงมาอีกสวยตัวคูณมาอีกแล้วท่านผู้ชม อุ้ยจ่ายดีอยู่นะ ทำไปเล่นไปจ่ายดีอยู่นะท่านผู้ชม มาอีก 8,000 ครับ ทุกเปิดมีคอมโบ กำลังจะบอกว่าทุกเปิดมีคอมโบ มีว่าวบ้าง แต่ก็สวยงามครับท่านผู้ชมคูณ 12 ครับมาอีก 2,000 ครับ ซื้อไป 10,000 ได้คืนมา 20,000 ครับท่านผู้ชม 21,000 ครับสวยครับไม้นี้แน่นอนครับว่ามันกำไรแล้วเราก็ต้องเพิ่ม ต่อไปเป็นไม้ละ 15,000 ท่านผู้ชมสัก 3 ไม้ขอลองไม้ละ 15,000 รอบที่ 2 ลองดูว่าจะไหวหรือเปล่าแต่เปิดแรกกำไรแล้วท่านผู้ชม กำไรมา 10,000 ครับ ไม้ที่ 2 เราจะพลาดไม่ได้ครับเราต้องเพิ่มไปครับท่านผู้ชม มาคูณ 7ไหลมาดิตัวคูณไหลมาดิ ไหลมาดิ เปิดแรกมา 3,200 โอ้โตเสียดายเปิดนี้ไม่มี combo Mahjong ไม่ทำให้เราได้ผิดหวังแน่นอน ไม้ 15,000 เฮ้ยรอบนี้ดูทรงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ยังดีมีอยู่เล็กน้อย ได้ตัวคูณเยอะอยู่ คูณ30อ่ะ โอ้โหคูณ30ถ้า combo สัก500นะเน้นๆเลย 15,000 ขอไม่ขาดทุนก็พอ ไม้นี้ดูทรงน่าจะเข้าเนื้ออยู่เล็กน้อยครับท่านผู้ชมแต่ว่ายังพออยู่ในจุดที่รับได้เพราะว่าเขาทอนมาเยอะทอนควร ทอนมาครึ่งนึงอะ ตัวคูณไหลมา ดี โอ้ย600คูณ10มาอีก 6,000 นะครับท่านผู้ชม หมุนสุดท้าย หมูรอบนี้คืนมา 13,000 ครับเข้าเนื้อไป 2,000 แต่ก็ ยังพอไปได้ครับยังพอรับได้เข้าเนื้อไป 2,000 ยังพอรับได้ผมขออนุญาตเปิดที่3หมุนที่3 21,000 เป็นไม้สุดท้ายแล้วกัน เป็นไม้สุดท้ายนะท่านผู้ชม 21,000 นายจะไม่ทำให้เราอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวคูณแม่งหนักหนักมากท่านผู้ชมคูณ27ครับเปิดแรก 8,500 เน้นสุดๆ โอ้โหรอบนี้ไม่มีตัวคูณเลย เกมนี้ถ้าไม่มีตัวคูณก็ค่อนข้างแย่นะครับเพราะว่าคอมโบให้น้อย แตกทีละ100กว่า เนี่ยมันจะมีตัวคูณคูณ10คูณ6คูณ5อะไรพวกเนี้ย จ่ายมาเยอะพอสมควรครับนี่ตัวนี้ได้คูณ10มาเน้นๆละ โห800ครับท่านผู้ชม วิ่งหมุนสุดท้าย เข้าเนื้ออยู่นะ ไม่มีคอมโบอ่ะ หมุนสุดท้ายได้มาแค่10,000เดียวอ่ะท่านผู้ชม หายไป 10,000 แน่นอนครับ mission ของเราคือ 60,000 ขอแถมให้ท่านผู้ชมอีก1ไม้แล้วกัน ขอแถมให้ท่านผู้ชมอีก1ไม้แล้วกัน ขอแถมให้อีก1ไม้ครับ คูณ10มาแล้ว ได้อีกคูณอะไรโอ้สวยครับ เปิดแรกนี่มักดีเสมอท่านผู้ชม ดอกนี้คูณ35ไปดีครับ 14,000 ครับท่านผู้ชม แค่เปิดเดียวครับเปิดเดียวไป 14,000 ครับ เปิดเดียวไป 14,000 ครับขออีก 10,000 นี่คุ้มแล้ว ให้อีกเปิดหนึ่งก็ไม่ได้ให้อีกคอมโบหนึ่งก็ไม่ได้มาอีก1,000 เดียว สวยๆครับท่านผู้ชม หลังๆมาคอมโบเริ่มจ่ายแบบเบาๆบางๆ จ่ายทีละ50 60ครับท่านผู้ชม หลังๆมา จ่ายน้อยแต่จ่ายนะหมุนสุดท้าย สงสัยไม้ละ 20,000 คงไม่คุ้มครับท่านผู้ชม ไม้ละ 20,000 คงไม่คุ้มครับจบที่ 17,000 ครับท่านผู้ชมพกทุนมา 40,000 จัดอีกสักหนึ่งไม้ดีไหมผมว่าไม้ละ 15,000 น่าจะคุ้มสุด ไม้ละ 15,000 น่าจะคุ้มสุด5 ไม้ ชงมาอย่างดีแล้วนะบอกว่าไม้ 15,000 คุ้มสุด ต้องคุ้มจริงๆนะ มาจองมันต้องแบบนี้ครับ ซื้อไปเท่าไหร่มันต้องทอนมาสัก 70% ทอนแบบไม่น่าเกลียดไม่ได้แดกเยอะเหมือน PG ที่เข้าไปยังไงก็แดก เข้าฟรียังไงก็แดก โหคูณเยอะครับ คูณ25ไป สวยสวย สวยสวย คุ้มแล้ว อีก 5,000 ตามทุนอีก 5,000 อุ้ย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 ขออีกสักคอมโบหนึ่ง สวยดอกนี้สวยสวย 18,000 กำไร 3,000 คอมโบสุดท้ายก็ไม่ให้ 43,000 ครับกลับมาทุนเหมือนเดิมท่านผู้ชมถ้าซื้อน่าจะกำไรอีกนะครับแต่ต้องขยันลุ้นไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอไป5เปิดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรเดี๋ยวก็มาลองได้นะครับสำหรับเกมนี้ไม่เกลือครับทอนมาประมาณ 70% การันตีนะครับไปตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ